สิบตำรวจตรีชัยวัฒน์ นายอำเภอสุวรรณคูหา คนแดนใต้ทุ่มสุดใจ ใส่โสร่งร่วมขบวนฟ้อนด้วยหัวใจ ร่วมกับชาวสุวรรณคูหา สืบสานประเพณีบุญข้าวจี่ใหญ่ วัดถ้ำสุวรรณคูหา โบราณสถานที่มีความผูกพันสองแผ่นดินไทยลาว ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศภายในงานสักการะหลวงพ่อพระชัยเชษฐาธิราช และประเพณีบุญข้าวจี่ใหญ่ประจำปี 2567 ที่วัดถ้ำสุวรรณคูหา อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งปีนี้ชาวอำเภอสุวรรณคูหาได้จัดประเพณีบุญข้าวจี่ใหญ่หรือข้าวจี่ยักษ์ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงวันเพ็ญเดือน 3 โดยการนำของสิบตำรวจตรีชัยวัฒน์อินอ่อน นายอำเภอสุวรรณคูหา เมื่อวันที่ 21-24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2517 นายพิสิทธิ์ชัย อภัยปิยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานในพิธีเปิดการจัดงานประเพณีสักการะหลวงพ่อพระชัยเชษฐาธิราช ประเพณีบุญข้าวจี่ใหญ่ประจำปี 2517 โดยมีพระเทพวัชรวิสุทธิ์ เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำภู และเจ้าอาวาสวัดศรีสะแก้ว พระอารามหลวง ท่านสมศักดิ์วิไลธร กงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพร้อมด้วย นางคำวาวิไลธรภริยา ดร.วุฒิพงศ์สิริสถิต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู หัวหน้าส่วนราชการในระดับจังหวัด อำเภอ และพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทย และพี่น้องจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวร่วมพิธีเปิดงาน โดยภายในงานจัดให้มีกิจกรรมขบวนแห่สักการะและขบวนนางรำที่ยิ่งใหญ่สวยงาม พิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีบวงสรวงและรำบวงสรวงหลวงพ่อพระชัยเชษฐา พิธีบวชชีพราหมณ์ พิธีตักบาตรข้าวจี่ กิจกรรมเวทีกลาง การประกวดข้าวจี่ลีลา การประกวดส้มตำลีลา การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งประกอบหางเครื่อง การแสดงของโรงเรียนต่างๆ การประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์ โดยได้รับรางวัลสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู สิบตำรวจตรีชัยวัฒน์อินอ่อน นายอำเภอสุวรรณคูหากล่าวว่า งานประเพณีสักการะหลวงพ่อพระชัยเชษฐาธิราช ประเพณีบุญข้าวจี่ใหญ่ เป็นงานประจำปีของอำเภอสุวรรณคูหา จัดขึ้นในช่วงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ของทุกปี สำหรับปีนี้ได้มีองค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลต่างๆในพื้นที่อำเภอสุวรรณคูหา ได้จัดขบวนแห่มาร่วมงานกันทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนมาท่องเที่ยวและสักการะหลวงพ่อพระชัยเชษฐาธิราช เพื่อความเป็นสิริมงคล และเพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมสำคัญของอำเภอให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ในขณะที่ปีนี้ สิบตำรวจตรีชัยวัฒน์ อินอ่อน นายอำเภอสุวรรณคูหา ซึ่งมีภูมิลำเนาในพื้นที่ภาคใต้ แต่ได้มาปฏิบัติหน้าที่นายอำเภอสุวรรณคูหา ได้ใส่โสร่งไหม ร่วมขบวนแห่ฟ้อนรำกับนางรำ แบบประเพณีอีสาน สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก ซึ่งนายอำเภอสุวรรณคูหาบอกว่า จริงๆแล้วไม่ได้ร่วมซ้อมรำ แต่ก็อยากจะมีส่วนร่วมให้กำลังใจกับนางรำ และอยากจะเป็นการทำเพื่อชาวสุวรรณคูหา และอำเภอใกล้เคียงที่มาร่วมงาน ให้เห็นถึงความตั้งใจที่มีส่วนร่วมกับงานบุญประเพณีในปีนี้อย่างแท้จริง สำหรับวัดถ้ำสุวรรณคูหาตั้งอยู่ที่บ้านคูหาพัฒนา หมู่ที่ 7 ตำบลนาศรี อำเภอสุวรรณคูหา โดยพระชัยเชษฐาธิราช และได้รับพระราชทานวิสุงคามมาสีมาเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2521 มีถ้ำขนาดใหญ่เล็กประมาณ 40 ถ้ำ ปัจจุบันเป็นสถานที่จัดงานประเพณีบุญข้าวจี่ยักษ์ ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของจังหวัดโดยในแต่ละปีได้มีการใช้ไข่ไก่ทาข้าวจี่ขนาดใหญ่เป็นจำนวนมาก เท่ากับปีพ.ศ. ที่จัดงานบุญ ส่วนทางด้านนายอุทัยเมืองคุณ นายกเทศมนตรีตำบลสุวรรณคูหาเปิดเผยว่า ทางวัดจะได้จัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 21-24 กุมภาพันธ์ 2517 โดยช่วงเวลาบ่ายของวันแรกจะมีการบวชชีพราหมณ์ของพุทธศาสนิกชน ส่วนวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2517 จะมีขบวนแห่ข้าวจี่ขนาดใหญ่ ข้าวจี่ยักษ์จากบริเวณโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ไปยังบริเวณวัดถ้ำสุวรรณคูหา ซึ่งตลอดสองข้างทางจะมีชาวบ้านมาทำข้าวจี่ให้กับนักท่องเที่ยว ผู้ที่เดินทางมาร่วมงานได้ชิมฟรี กินฟรี ตลอดสองข้างทาง เป็นการอนุรักษ์สืบสานงานบุญประเพณีที่มีความเป็นพื้นถิ่นแบบชาวอีสาน ที่จะทำบุญประเพณีตามฮีต 12 ครอง 14 ที่จะสืบทอดกันและในปีนี้ยังได้มีส่วนร่วมจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอสุวรรณคูหา ได้มีขบวนข้าวจี่และฟ้อนรำมาร่วมงาน ซึ่งผู้ที่มาร่วมงานที่เป็นงานบุญนั้นจะสวมใส่เสื้อผ้าสีขาว อันแสดงถึงความบริสุทธิ์ที่จะมาร่วมงานบุญเดือน 3 สำหรับวัดถ้ำสุวรรณคูหา ตามตำนานเป็นวัดเก่าแก่ที่มีความผูกพันของสองพี่น้องสองฝั่งไทยลาว วัดถ้ำสุวรรณคูหาสร้างขึ้นจากเดิมที่เป็นวัดร้างโบราณตามหลักศิลาจารึกที่สร้างเมื่อพุทธศักราช 932 โดยพระชัยเชษฐาธิราชกษัตริย์ประเทศลาวเป็นผู้สร้าง แต่ภายหลังกลายสภาพเป็นวัดร้าง ต่อมาประชาชนได้มาบูรณะและสร้างใหม่จนเสร็จ เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2467 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ.
2521 ในสมัยโบราณ เป็นวัดฝ่ายอรัญวาสีธรรมยุต ปัจจุบันสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายพระประธาน เป็นทรงนาคปรก7เศียรหน้าตักกว้าง4ศอก สูง1เมตร ปางมุจริน เป็นศิลปะสมัยล้านช้าง สร้างในสมัยสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราช เป็นองค์พระพุทธรูปที่ชาวบ้านได้ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก พระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ได้ทรงทำนุบำรุงวัดถ้ำสุวรรณคูหา ถึงแม้ไม่ได้สร้างถาวรวัตถุ แต่ก็ได้พระราชทานวิสุงคามสีมา แก่วัดถ้ำสุวรรณคูหา ถึงด้านละ 1,000 วา 2,500 ไร่ และได้พระราชทานนาจังหันอีกมากมาย นอกจากนี้ในศิลาจารึกของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ยังได้กล่าวถึงเมืองสำคัญในบริเวณใกล้วัดถ้ำสุวรรณ ซึ่งจากหลักฐานที่ปรากฏในศิลาจารึกวัดถ้ำสุวรรณคูหานี้ ทำให้เราทราบถึงประวัติความเป็นมา ให้ลูกหลานได้ศึกษาสืบสานเรียนรู้ โดยองค์นาคปรกภายในวัดถ้ำสุวรรณคูหา คือพระชัยเชษฐา เป็นพระพุทธรูปปรางประธานในถ้ำสุวรรณคูหา ซึ่งเป็นสีมาอุโบสถและวิหารประจำวัด เป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านช้างขนาดใหญ่ ที่ในแต่ละปีเมื่อถึงช่วงเดือน 3 ชาวบ้านก็จะได้พากันมากราบนมัสการ พร้อมทั้งร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์กันแต่เช้า ตามประเพณีพื้นถิ่น พร้อมด้วยข้าวจี่มาร่วมกันถวายพระสงฆ์ จนทำให้กลายมาเป็นประเพณีบุญข้าวจี่กันในทุกวันนี้ ครั้นเมื่อถึงรุ่งเช้าในวันต่อมา ชาวบ้านจะช่วยกันจี่ข้าว และปิ้งข้าวและตักบาตรข้าวจี่ร่วมกัน หลังจากนั้นจะให้มีการเทศนิทานชาดก เรื่องนางปุณณทาสีผู้ที่ได้นำข้าวจี่ไปถวายพระพุทธเจ้า
ก็ขอส่งท่านนะครับให้เดินทางนะครับกลับโดยสวัสดิภาพนะครับได้รับการนะครับคุ้มครองดูแล
ราชการจังหวัดหนองบัวลำภูและตำรวจ หน่วยฝ่ายทุกภาคส่วนและพี่น้องเพื่อเผยแผ่ประชาสัมพันธ์ที่รู้จักอย่างแพร่หลายแก่
ต้นไม้ที่ไม่มีรากเหง้าหรือไม่มีรากแก้ว
ทราบว่าทางจังหวัดนะครับจะได้มอบงบประมาณ
รองผู้ว่า
ฐาธิราช ในอดีตพาทั้งนางรำทั้งทหาร มาลำถวายที่หน้าวิหารของหลวงพ่อพระชัยเชษฐา ความมุ่งมั่นและตั้งใจ
ท่านประกาศอย่างนั้นนะครับ
จะทำเพื่อสุวรรณคูหานะครับ
ท่านมีความเชื่อท่านมีความศรัทธา
เนื่องจากว่าการแสดงออกของผมทุก
สมกับเป็นพ่อเมืองที่ดูแลพี่น้องประชาชน
กิจกรรมจะเห็นถึงความตั้งใจ
นะครับชาวอำเภอสุขหาของเรา
นะครับและเสียสละของพี่น้องประชาชน
ครับเชิญ
ผมเลยอยากจะแสดงออก
พี่น้องนางรำได้พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ
ให้เห็นถึง เป็นการให้กำลังใจนะครับกับพี่น้องประชาชนในอำเภอสวนหาและอำเภอใกล้เคียงที่เขามาร่วมงานสักการะหลวงพ่อพระชัยเชษฐาธิราชประเพณีบุญข้าวจี่ใหญ่ประจำปี
กำหนดการ
2567 ณ วันนี้ครับผม
ครับ
supatcharagan kaewsing ภาพและข่าว เพ็ญนภาทับซ้ายขวารายงานจากจังหวัดหนองบัวลำภู